ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนนะครับคุณลุงคุณป้า น้าอาน้องน้องสุขุสุขคน ก็มาพอกันคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเสียเอาแต้ม แต้มสามตัวบนซึ่งเป็นสูตรใหม่นะครับ เพิ่งคิดค้นขึ้นมานะ เอามาแต้มสามตัวเนาะ แต้มสองตัวเขาก็มีแต่แต้มสองตัวยังไม่ได้ลงให้นะครับเดี๋ยวจะลงให้อยู่ อันนี้ สูตรหลักสิบบนหลักหน่วยบนก็ลงให้ไปแล้วเป็นเลขคู่เลขคู่ใช่ไหม เลขคู่เลขคู่บัดนี้ หน่วยบนโดยตรงของมันกะ หก เจ็ด แปดนะครับซึ่งมันก็เป็นคู่ของมันอยู่แล้วก็คือหกกับแปดเป็นเลขคู่นะครับ หรือจะเอาแบบบ่ประมาทแล้วก็คือ สอง สี่ หก แปด นะครับสิบบนก็เก้า สอง ห้า แปดอยู่แล้ว เนาะ ซึ่งการที่เน้นไปที่เลขสองกับเลขแปดนะครับสูตรคู่คี่ หน่วยบนก็สอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก แปดแล้ว หน่วยบนโดยตรงอย่างที่ผมบอกก็เป็นหกกับแปดนะครับ ที่นี่เอาเอาแต้มจักเอาแต้มสามตัวไปก่อนนะครับสองตัวค่อยว่ากัน แต่สองตัวก็มันไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ แต้มสามตัวนะครับให้ใช้หลักพัน เอ้ยหลักหมื่น บวกหลักพันบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะเดี๋ยวผมจะบวกให้เบิ่งนะครับ เอาหกบวกเก้าบวกเก้าบวกสอง หก บวกเก้า บวกเก้า บวกสอง นะครับหกบวกเก้าบวกเก้าบวกสอง เท่ากับยังนี่ หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้า เป็นยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่บวกสองเท่ากับยี่สิบหก ซึ่งหกมันเป็นเลขคู่นะครับ ได้เลขหก แต่มันเป็นเลขคู่เป็นแบบคู่คี่นะครับ เลขคู่เท่ากับละเป็นศูนย์ สอง สี่ หกและแปดนะครับคือแต้ม สามตัวแต้มรวมสามตัวนะครับ ซึ่งงวดต่อไปนะครับ เก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบเท่ากับศูนย์ เข้าที่แต้มศูนย์นะครับ ต่อไป นะครับ หมื่นบวกพันบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับสี่บวกห้าบวกแปดบวกแปด สี่บวก ห้าบวกแปดบวกแปดเท่ากับ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้านะครับห้าเป็นเลขคี่ ก็จะเป็นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดและเก้านะครับ งวดต่อไป ออก เก้า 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 เจ็ดนะครับ เก้า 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 เจ็ด เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าอยู่ที่ห้าแต้มนะครับสามตัวบน เขาที่เลขห้านะครับ ต่อไปนะครับเหมือนเดิม หมื่นบวกพันบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างเก้าบวกเก้า บวกเก้าบวกแปดนะครับ เก้าสามตัวเลยเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวก แปดเท่ากับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าเป็นเลขคี่ คี่ก็เหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดและเก้า เจ็ดมันก็สั้นๆหน่อย <laughs> ว่าเป็นยังนะครับ งวดต่อไปนะครับสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม แปดกับศูนย์บวกแปดเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดเป็นหนึ่งแต้มนะครับ เขาที่แต้มหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม หมื่นบวกพันบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ สี่บวกสี่ บวก ห้า บวกเจ็ด เท่ากับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดกับห้าเป็นสิบสามบอก สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สามบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าเป็นเลขคี่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดและเก้านะครับ งวดต่อไปออก แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม แปดเก้าสาม ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ แต่ของเฮาเฮ็ดได้เป็นเลขอ่า สี่บวกสี่เป็นแปด แปดกับห้าเป็นสาม สามบวกเจ็ด เอ้ยเป็นศูนย์ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกเจ็ด เป็นศูนย์ ศูนย์เป็นเลขคู่ ผมบวกผิด ก็ต้องเป็นศูนย์นะครับ สอง ขาทิมเอ้า มันจะได้ศูนย์ สอง สี่ หก แล้วก็แปด แม่นบ่ หมื่นบวกพันก็คือสี่บวกสี่เป็นแปด แปดกับห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเป็นศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับ แต้มมัน เป็นเลขคู่ อ่ะ อันนี้ผมบวกผิด งวดต่อไปออกแปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม เป็นเลขคู่ก็คือศูนย์แต้มนะครับ เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ เป็นศูนย์ ศูนย์แต้ม เขาที่เลขศูนย์ นะครับ แต้มมัน งวดต่อไปนะครับ หมื่นบวกพันก็คือเจ็ด อ่า สามบวกเจ็ด บวกห้าบวกเก้านะครับ สามบวกเจ็ด บวกห้าบวก เก้า สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่เป็นเลขคู่นะครับ คู่ก็ศูนย์ สอง สี่ หก และแปดนะครับ มันออกนอกกล้องอีกแล้ว ได้เลขคู่นะครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สี่เป็นเลขคู่ เลขคู่ก็ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ซึ่งงวดที่ผ่านมาบางหันนะครับ สอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวก หก ห้าบวกหนึ่งเป็นหก อืม โอ้ย หกนะครับ เขาที่แต้มหก ศูนย์ ห้า หนึ่ง หกแต้มนะครับ แต้มสามตัวบน เป็นแนวทางนะครับแนวทาง แล้วก็ งวดอ่าที่ฮอดเฮานี่นะครับหนึ่งพฤศจิกายนเนาะ แปดบวกหก บวกสามบวกแปดนะครับ แปดบวกหกบวกสาม บวกแปด สามเนี่ยนี่บ่แม่นหาเด้อ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าเป็นเลขคี่นะครับ คี่ก็คือแต้มรวมสามตัวบนหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับ หนึ่งพย มาบบุ หกสาม ต้องรอนะครับเดี๋ยวผมสิมาเขียนใส่ใบนี้บานี้ ได้แต้มคี่เด้อแต้มรวมสามตัวบน แต้มรวม สามตัวก่อนเอา ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็เก้านะครับเป็นแต้มรวมสามตัวบน ซึ่งมันสิคัดกันเด้ ไอ้สูตรคู่คี่เขาได้เป็นคู่เวิร์ดเป็นบ่ สูตรคู่อ่าสูตรคู่คี่ ร้อยสิบหน่วยมันจะเป็นเลขคู่หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลขคู่หมดมันจะรวมไม่ได้ตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้น หลักร้อย น่าจะเป็นเลขคี่นะ ถ้าคิดอีกแบบนึง อันนี้ พี่น้องอย่าเพิ่งไปปวดหัวนะครับ ผมกล่าวมาให้เบิ่งนะเป็นสูตรไหมสูตรเพิ่งเพิ่งเริ่มคิดคำนวณ รู้สึกว่าที่ผมย้อนเบิ่งนะ สิบงวด เดี๋ยวผมไล่เบิ่งก่อน หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แล้วก็งวดนี้งวดที่สิบ สิบงวดนะครับผิดอยู่สองงวด มันมีผิดนะไม่ใช่ว่ามันไม่ผิดนะครับ ผิดอยู่สองงวดเด้อแต่ผมเอามาให้เบิ่งแค่จักงวดนี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้างวดนะครับแต่สิบงวดมันจะผิดอยู่สองงวดนะครับ ก็เอาไปไว้พิจารณาเบิ่งนะครับ สูตรของผมก็ยังเป็นเลขเดิมๆนะครับเป็นเลขตัวเก่าเดิมๆเดี๋ยวจะมาจับอ่าสองตัว บน นะครับซึ่งสองตัวบนนี่ ยึดหลักสิบเป็นหลักนะครับ เก้า สอง ห้า แปดเป็นหลัก เก้า สอง ห้า แปด แต่เราจะเน้นไปที่เลขคู่ก็คือสองกับแปดนะครับเป็นหลักสิบ สำหรับหลักหน่วยนะครับเป็นเลขคู่เหมือนกันเอาแบบไม่ประมาทมันก็จะเป็นสอง สี่ หก แปด ทีนี้ว่าเป็นหลักหน่วยโดยตรงของมันก็เป็นหกกับแปดนะครับเฮาสิเน้นไปที่เลข หกกับเลขแปดนะครับซึ่ง จับง่ายๆก็คือตัวเน้นก็คือสอง หก สอง แปด แปด หก แปด แปดแค่นั้นเองนะครับ แต่ยังไม่ได้จับนะครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดสิจับแล้วก็ เอาไว้ชนกับเลขของพี่น้องเองนะครับเดี๋ยวก็แต้ม อ่าตอนนี้เป็นแต้มสองตัวเด้อ แต้มรวมสองตัวบนนะครับ แต้มรวมสองตัวบนนี่ก็ เดี๋ยว ผมจะ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วล่ะ ที่ไปที่มาจังว่ากันที่หลังนะครับ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปดแล้วก็เก้า พี่น้องที่เขามาติดตามไหมก็ อ่า ทำไมมันเยอะจัง เยอะก็ปล่อยมันเยอะไปครับบ่เป็นหยังนะ อันนี้เป็นแต้มเน้นแต้มนะครับ เน้นไปที่สามตัวอันนี้เนี่ยไอ้แต้มกันนะครับ ก็จังหวดที่แล้วแต้มเขาก็เข้านะครับ สูตรแต้มสูตรอันนี้เขาก็ได้ก็เข้าอยู่ เดี๋ยวผมหาก่อน อันนี้เป็นสูตรห้าเจ็ดนะครับสูตรห้าเจ็ด ซึ่งหลายตัวแต่หลายตัวมันเป็นสูตรตั้งต้นนะครับสูตรตั้งต้น ถ้าเกิดว่าหลักสิบเข้ามา สองใช่ไหม ถ้าเกิดว่าสูตรห้าเจ็ดมาบนมันจะมีสองอะไรละสองแปด สองศูนย์ สองสอง สองสี่ นะ ถ้าเกิดมันมาบนนะครับเพราะว่า มันบ่ฮอดแปดนะครับสูตรหาเจ็ดง่ายๆสูตรหาเจ็ดพี่น้องก็ฮู้อยู่สรรพคุณของมัน สูตรหลักสิบ ก็ลงไปแล้ว เป็นสูตรหาเจ็ดของงวดที่แล้วนะครับเขาที่เลขบน หลักสิบห้าแปดหนึ่งสี่ถ้าเข้าให้ยึดหลักสิบเป็นหลักนะครับ อันนี้สูตรคู่คี่ ก็เข้านะครับ สูตรคู่คี่นี่ก็ได้ เดี๋ยวมาสร้างมันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมหาเห็นเดี๋ยวผมเสียมาให้เบิ่งดอกว่างวดที่แล้วสูตรแต้มเขาก็เข้านะ สูตรแต้มสองตัวบนน่ะนะ หาอยู่ เออ นี่นะครับ อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับ เขาที่แต้มหก แปดเก้าตัวน้อยๆเป็นตัวกันนะครับเขาที่แต้มหกศูนย์สามห้าหกเจ็ดนะครับงวดที่แล้ว ซึ่ง งวดที่แล้วน่าเสียดายนะครับ หกแต้มก็จริงแต่ผมตัดหาหนึ่งออก แล้วก็ไปเน้นให้ที่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่มั้งไอ้ชุดสรุปนะครับบวกเข้า อันนี้เป็นเลขล่างนะครับ ของงวดที่แล้วอันนี้แต้มนะครับพูดถึงแต้มนะแต้มรวมสองตัวบน ซึ่งงวดนี้แต้มรวม สองตัวบน ก็คือตัวนี้นะครับ อาจจะเป็น อย่างที่ผมบอกแหละ สองหกเท่ากับแปดแต้มนะครับ สองหกเท่ากับแปดแต้มแปดแปดเท่ากับ หกแต้ม นะครับ น่าจะเป็นตัวเน้นนะแต่ตัวกันผมก็จะจับให้เบิร์ดอยู่ หรือว่าพี่น้องสิจับแบบคู่ทั้งหมดเลย สิบคู่หน่วยคู่ ซึ่งสิบคู่หน่วยคู่กับสิบก็จะมีอย่างล่ะสองสี่หกแปดหน่วยกับสองสี่หกแปดก็เก้าล่ะ นะครับถ้าเกิดว่าจับเป็นคู่ทั้งหมดมันก็จะได้อยู่ ประมาณยี่สิบชุดยี่สิบห้าชุดนะยี่สิบชุดก็ได้ นะมันก็หลายตัวอยู่ยี่สิบชุด ที่นี่ยี่สิบชุด เราก็ต้องมาจัดพวกนี้ตัวสองหก เพราะว่ามันเป็นแปดแต้ม แปดแปดเป็นหกแต้มหรือว่าสองสี่เป็นหกแต้มนะครับ สองหกแปดแต้มแปดแปดหกแต้มอย่างประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวจังใดกะ ค่อยว่ากันใหม่ นะ ซึ่งหวยผมบ่ไปไส แม่นผมลงไปจะคลิปจะคลิปก็ยังเป็นหวยตัวเดิมนะครับ ผู้ลางคนก็ว่า เลขหลายตัว ไอ้ผมลง จะคลิปจะคลิปมันก็เลขตัวเดิมนั่นแหละครับแต่ผมหาตัวตัดหาตัวคัดมาให้นะครับไม่เหมือนช่องอื่นอ่า ไม่เหมือนอ่า เดี๋ยวเขาว่าก็จะหาว่าพาดพิงช่องอื่นอีก อ่า ลงสองตัวบนตรงใช่ไหม สูตรนี้มีเก้าชุดอ่าสูตรนี้ได้หกชุด สูตรนี้ ได้แปดชุด ซึ่ง ถ้ามารวมกันจริงๆเยอะกว่าหวยผมอีกนะครับผมบอกตรง แต่ของผมยังเป็นแนวทางเดิมนะครับลงกี่กี่ชุดกี่ตัวก็แนวทางเดิมแหละ นะเพียงแต่จะหาตัวตัด หาตัวคัดไม่ให้มันน้อยโต แต่จริงๆผมก็จะลงให้หมดแหละแล้วเราค่อยมาตัดมาคัดกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจังใด คลิปหน้าเดี๋ยวจะเฮ็ดแต้มรวมสองตัวบน หรือว่าแต้มรวมสองตัวล่างให้ให้นะครับคลิปหน้ารอชมนะครับ ว่าหกแปดเก้านี่มายังไงหรือหนึ่งสี่ห้ามายังไงนะครับ แต้มรวมนี่ แล้วก็แต้มรวมสามตัวบนก็เห็นไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ ก็คือนี่แหละ บวกกันจนมุนอุ้ยปุ้ยเบิดละ นะครับ จังไรก็ไล่มานะครับ ถามไทยกันเข้ามาได้หรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับช่องผมบ่ได้ปิดความคิดเห็นนะครับ เปิด ให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นนะครับเป็นสาธารณะ โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ